Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถ ส่งของส่งคน ครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆ อย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋ง รีบใช้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับโรบิน ธานุสาหะครับ บทความในวันนี้ชื่อ eight Paradox that are true Paradox เนี่ยจะใช้คำว่าเป็น ความจริงที่ย้อนแย้งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง ยิ่งคุณพยายามควบคุมเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสูญเสียการควบคุมมากขึ้นเท่านั้นนะฮะคำว่าควบคุมในที่นี้เนี่ยมันมันมันเป็นการควบคุมคนอื่นนะนะครับ ลองนึกถึงเวลาที่คุณพยายามจะแก้ไขพฤติกรรมของวัยรุ่นก็ได้หรือว่าแก้ไขพฤติกรรมของแฟนคุณหรือเพื่อนคุณอะไรเงี้ยนะครับ ยิ่งคุณพยายามควบคุมสิ่งต่างๆด้วยความเร่งรีบเร่งด่วนเนี่ยมันจะยิ่งหลุดมือคุณไปได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามจับแน่นเท่าไหร่มันยิ่งต่อต้าน ยิ่งคุณพยายามจะบีบมันเท่าไหร่มันพร้อมจะระเบิดมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่ดีกว่าคือเราต้องสงบสติอารมณ์ แล้วมองจริงๆว่าปัญหามันต้องถูกแก้ที่ไหน การยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นพลังที่แท้จริง นะครับสิ่งที่เราควรทำคือเมื่อรู้ว่าบางอย่างต้องปล่อยวางต้องปล่อยยอมรับที่จะ เข้าใจว่าบนโลกใบนี้เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้การต่อต้านความจริงข้อนี้จะทำให้เรานั้นยิ่งทุรนทุรายมากขึ้น หาสิ่งที่เราควบคุมได้และไปโฟกัสกับสิ่งนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยอันนี้และคนส่วนใหญ่มักจะพยายามทำคือไปควบคุมคนอื่นนะฮะข้อที่สองครับการปล่อยวางมักนำคุณเข้าใกล้สิ่งที่ต้องการมากขึ้นภาษาฝรั่งนี่ก็คือตรงตัวเลย letting go often brings you closer นะครับ คุณเคยเจอคำถามแบบนี้ไหมครับว่าทำไมคุณถึงไม่ตอบข้อความเร็วๆล่ะนะฮะ เวลาคุณได้ยินคำถามแบบนี้คุณยิ่งไม่อยากตอบถูกไหมฮะสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับมนุษย์เราคือเราถูกดึงดูดเข้าหาอิสรภาพแบบอัตโนมัติ เมื่อมีคนให้พื้นที่เราในการหายใจ ในการแบบไม่ต้องบีบฉันทุกอย่างเราก็ผ่อนคลายนะครับ เมื่อพวกเขาให้พื้นที่กับเราเราก็กลับจะอยากไปอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยซ้ำให้ผู้คนมีศักดิ์ศรีในการเลือกนี่คือวิธีการที่เราจะเชื่อมต่อกับผู้คนได้ อย่างแท้จริงไม่ใช่การไปติดตามคนด้วยการเอา จี พี เอส ไปใส่กระเป๋าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับการยิ่งเกาะติด ยิ่งคนยิ่งถอยห่าง ความรักก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะอันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงไม่ได้อยู่ในบทความนี้แต่ว่าผมเคยเห็นบทกลอนตอนเด็กๆว่า ความรักมันเป็นเหมือนกับนกอ่ะต้องปล่อยให้มัน set it free อ่ะแล้วถ้ามันจะเป็นของคุณมันจะบินกลับมานะครับถ้าไม่บินกลับมาก็แปลว่ามันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อันที่สามคืออิสรภาพที่แท้จริงต้องการโครงสร้างและขอบเขตอ่าอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกันว่าคำว่าอิสรภาพไม่ได้แปลว่าทำอะไรก็ได้นะฮะการที่คุณไม่ทำงานทำงานตามใจกินขนมทั้งวันดูแต่ Netflix ไถแต่มือถือไร้สาระเนี่ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าอิสรภาพไร้ขอบเขต มันนำพามาซึ่ง การความวุ่นวายและการเสียสมาธิ ไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริง มันพาคุณไปสู่ความวุ่นวาย อิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้วได้ทำบางอย่างในแบบที่คุณอยากทำยกตัวอย่างเอาง่ายๆที่สุด อิสรภาพที่แท้จริง กรอบของมัน สมมุติว่าคุณต้องการที่จะมีอิสรภาพในการเคลื่อนที่ตลอดชีวิตนะหมายถึงว่าเดินเดินได้เดินเหินคล่องแคล่วตลอดชีวิตเนี่ยต้องการมีอิสรภาพนี้นะฮะในระยะยาวเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ก็คือออกกำลังกายขาให้แข็งแรงกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนั่นคือกรอบ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะต้องทำถ้าคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินอ่ะไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินกรอบของคุณวันนี้ก็ต้องมี คุณก็ต้องเก็บออมลงทุนเป็นอะไรเป็นตามเรื่องตามราวแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอิสรภาพหรืออิสรภาพในการอยากจะใช้ชีวิตอยากจะเกษียณอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตลอดเวลา มันต้องเริ่มต้นจากการมีกรอบก่อน และแม้กระทั่งวันที่คุณใช้ชีวิตแบบนั้นแล้ว คุณก็ต้องมีกรอบอยู่ดีนะ สมมุติว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินละโอเคได้ได้ใช้เงินอย่างที่วางแผนไว้ปรากฏโอ้โหตอนนั้นนี่มือเติบมากนะฮะซื้อรถซื้อเรือซื้อเครื่องบินเนี่ยเดี๋ยวก็หมดก็กลับมาไม่มีอิสรภาพอีกทีหนึ่งข้อที่สี่นะครับ ยิ่งไล่ล่าความสุขความสุขยิ่งหนีห่าง The harder you chase happiness the more it eludes you นะครับการที่ คุณเอาความสุข ไว้เป็นเป้าหมาย เป็นเรื่องที่ดี แต่ ถ้าคุณพยายามมากเกินไป แล้วคุณ ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความสุขเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แสวงหาจากสิ่งภายนอก ไล่ล่ามันด้วยการคิดว่าการซื้อของแพงๆ การมีชื่อเสียง การมีอำนาจจะทำให้มีความสุข อันนี้คือการไล่ล่านะครับ ความสุขจะยิ่งหนี บางครั้งพบว่าเมื่อคุณหยุดความสุขอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ข้อที่ ห้า คือความเปราะบางคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณนะครับ Vulnerability is your greatest strength นะฮะ นี่คือตอนที่มีคนบอกให้คุณรู้สึกถึงความรู้สึกจริงของคุณนะครับ คุณก็จะแบบไม่อะฉันเป็นคนแบบ แบบเข้มแข็งรู้สึกถึงความรู้สึกไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณซ่อนตัวตนจากความรู้สึกที่แท้จริงนะฮะแล้วบอกคนอื่นว่าฉันไม่เป็นไรเนี่ย คุณกำลังแลกของแท้กับของปลอมใช้คำนี้แล้วกัน แลกของแท้กับของจอมปลอม นะฮะ แน่นอนการเปิดเผยตัวตนเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสแสดงตัวตนออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะพบว่าในที่สุดคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของจริงอยู่ไหนแล้ว ข้อที่ หก การพักผ่อนยิ่งทำให้คุณมีประสิทธิภาพนะฮะ Rest is what makes you productive อันนี้ ง่ายๆเลยนะฮะ นอนน้อย คิดว่าจะทำงานเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่งไม่มีทางคุ้มนะครับ นอนดีกว่านะครับเราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เราต้องการการแม้กระทั่งหุ่นยนต์ยังต้องชาร์จแบตเลยนะเราก็ต้องการเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการพักผ่อนจึงไม่ใช่ทำให้ประสิทธิภาพลดลงแต่ทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อที่เจ็ดความแข็งแกร่งมักดูเหมือนความอ่อนโยนในบางครั้งความแข็งแกร่ง จริงๆคืออะไรกันแน่ลองนึกถึงคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตคุณในความรู้สึกของคุณคุณอาจจะนึกถึงคุณแม่คุณอาจจะนึกถึง เพื่อนที่รับฟังเราในวันที่ เรารู้สึกแย่ที่สุดคนเหล่านั้น ไม่ได้มีความแข็งแบบแข็งๆนะฮะแต่คนเหล่านั้นมีความอ่อนโยนมีความกรุณาความเห็นอกเห็นใจการให้อภัย นี่ต่างหากคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง นะครับ ความแข็งแกร่งนั้นมี เมตตามีความอ่อนนุ่มมีความไว้วางใจอยู่ ข้อสุดท้ายฮะเขาบอกว่า growth begins where certainty ends การเติบโตเริ่มต้นเมื่อความแน่นอนสิ่งที่เป็นที่แน่นอน สิ้นสุดลงคุณต้องการความชัดเจนใช่ไหมได้นะแต่คุณต้องสับสนก่อน ไม่มีใครเรียนรู้อะไรในขณะที่ตัวเองมั่นใจสุดๆว่าเรื่องนี้ฉันรู้หมดแล้วเราไม่เรียนรู้อะไรตรงนั้นการเติบโตคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณพูดว่าเออว่ะ มันไม่เคยเป็นแบบที่ฉันคิดเลยแฮะคุณไม่ได้ฉลาดขึ้นด้วยการย้ำความเชื่อเดิมคุณฉลาดขึ้นด้วยการปิดปากตัวเองนานพอที่จะตระหนักว่าคุณอาจจะผิดก็ได้ สิ่งที่ไม่รู้นั้นคุณไม่ชอบมันไม่สบายมันเป็นความอึดอัดแต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้และแน่นอนคนเราสามารถอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอบอุ่นสบายได้ แต่ถ้าคุณต้องการจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมคุณจะต้องออกเดินทางและการออกเดินทางนั้นคือความสงสัยความไม่รู้เต็มไปด้วยความกังวลแต่นั่นแหละ คือที่ที่จะทำให้คุณเติบโตนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภทพร้อมให้บริการราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันทีพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุดไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถส่งของส่งคนครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆอย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋งรีบใช้กันได้เลยนะครับ